ชีวิตติดขัดเหมือนมีอะไรฉุดรั้งอยู่ไหมญาติโยม เหมือนเรือที่ถูกผูกไว้กับหลัก ทั้งๆที่อยากแล่นออกไปสู่ทะเลกว้าง อาตมาเคยเจอโยมคนหนึ่งโมโหโกรธเคืองเพื่อนบ้าน เรื่องที่จอดรถมาเป็นสิบปี ไม่พูดไม่จากัน มองหน้าก็แทบจะกินเลือดกินเนื้อ อาตมาถามว่าโยมทุกข์ไหม โยมตอบว่าทุกข์มาก แต่ทำอย่างไรได้ เขาทำกับเราไว้เจ็บแสบ อาตมาเลยบอกโยมไปว่า การให้อภัยก็เหมือนการปลดเชือกที่ผูกเรือไว้กับหลักนั่นแหละโยม เมื่อเราไม่ยึดติดกับความโกรธ ความแค้น ใจเราก็เป็นอิสระ เปรียบเหมือนคำที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร คือถ้าเราไม่ไปผูกเวรต่อ เวรนั้นมันก็ดับไปเอง ลองคิดดูสิญาติโยม หากเราแบกความโกรธไว้ตลอดเวลา ใจเราก็หนักอึ้งเหมือนแบกหินก้อนใหญ่ แต่ถ้าเราให้อภัย วางมันลง ใจเราก็เบาสบาย เหมือนได้หายใจเต็มปอด ลองพิจารณาดู ให้อภัยอาจจะยาก แต่ผลที่ได้นั้นคุ้มค่าเกินจะประมาณ วันนี้ลองเริ่มจากการให้อภัยตัวเองก่อนได้ญาติโยม แล้วค่อยๆ แผ่เมตตาให้คนที่เคยทำไม่ดีกับเรา นึกถึงใจเขาใจเรา แล้วจะพบว่าการให้อภัยคือการปลดล็อกใจที่แท้จริง สุขังปรมังนิพพานัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง